สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ตำนานอยากเล่าข่าวอยากคุย วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี สาม แล้วนะครับ กับซีรีส์เลือกตั้งท้องถิ่น ตอนนี้ผมจะพาไปคุยเรื่อง การเตรียมตัวลงสมัครรับเลือกตั้งอบตสำหรับใครที่กำลังสนใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิก หรือนายกอบตนะครับ บอกเลยว่าต้องฟังทางนี้ เพราะว่าช่วงนี้แหละ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วในการเตรียมตัว เอาละครับ เรามาเจาะลึกทุกประเด็นที่ต้องรู้ เพื่อให้การเตรียมตัวครั้งนี้สมบูรณ์แบบที่สุดไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า อบตเนี่ยเขาคือใครกันแน่ อบตหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็คือ หน่วยงานปกครองท้องถิ่น ที่เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับพวกเรามากที่สุดเลยครับทำหน้าที่พัฒนาและก็ให้บริการต่างๆ ในระดับตำบลโดยตรง ซึ่งทั้งนายกและก็สมาชิกเนี่ยเขามีวาระการทำงานคราวละ สี่ ปี ถือเป็นนกลไกที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการขับเคลื่อนท้องถิ่นของเรา ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้นะครับ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละ step เลย เริ่มตั้งแต่ทำความรู้จักอบตกันก่อน จากนั้นไปดูคุณสมบัติที่ต้องมี ลักษณะต้องห้ามที่ทำให้สมัครไม่ได้ แล้วก็ไปดูข้อผิดพลาดที่คนเจอบ่อยๆ และปิดท้ายด้วย checklist ที่เอาไปใช้เตรียมตัวได้จริงเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การเลือกตั้งนี่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ การเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย สไลด์นี้คือหัวใจของการเตรียมตัวเลยนะครับ ต้องดูไทม์ไลน์ให้ดีๆ วาระปัจจุบันเนี่ยจะหมดลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน แล้วเขาก็จะเปิดรับสมัครแค่ช่วงสั้นๆเองนะครับ แค่ ห้า วันเท่านั้น คือ หนึ่งถึงห้า ธันวาคม นั่นก็หมายความว่าตอนนี้นี่แหละครับ คือช่วงเวลาทองที่ต้องรีบเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้ว ไปกันต่อในส่วนที่ สอง เลยครับ เรามาดูกันที่คุณสมบัติพื้นฐานกันบ้าง นี่คือด่านแรกเลยนะครับ ที่ผู้สมัครทุกคนต้องผ่านตามที่กฎหมายกำหนดไว้ คุณสมบัติพวกนี้นะครับ ถือเป็นด่านแรกจริง ๆ ที่ทุกคนต้องเช็คเลย อย่างแรกเลยก็คือ ต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิด สอง คือต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้ว อย่างน้อย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันในส่วนถัดไปครับ และนี่คือจุดที่ต้องเช็คให้ดีๆ เลยนะครับ เพราะคุณสมบัติของคนที่จะสมัครเป็นสมาชิกอบต กับนายกอบตเนี่ยมันต่างกันชัดเจนเลย โดยเฉพาะเรื่องอายุ สมาชิกเนี่ยต้องอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป แต่ท่านนายกเนี่ยต้อง สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ และอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือวุฒิการศึกษา ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขเฉพาะสำหรับตำแหน่งนายกอบตเท่านั้นครับ มาถึงประเด็นที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือลักษณะต้องห้าม หรือพูดง่ายๆ ก็คือเงื่อนไข ที่จะทำให้ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นผู้สมัครทันทีเลย เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ลักษณะต้องห้ามที่เจอบ่อยๆ และเป็นเงื่อนไขที่เด็ดขาดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องติดยาเสพติด เคยถูกไล่ออกจากราชการเพราะทุจริต เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นสื่อ หรือว่าเคยต้องโทษจำคุกแล้วพ้นโทษออกมายังไม่ถึง ห้า ปี ถ้ามีข้อไหนข้อหนึ่งในนี้ ก็คือไม่สามารถลงสมัครได้อย่างแน่นอนครับ มาถึงส่วนที่ สาม กันบ้างครับ เราจะมาดูกับดักที่เจอกันบ่อยๆเลย ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนตกม้าตายกันมาแล้วนะครับ เพราะความสับสนหรือเข้าใจผิด ซึ่งอาจจะทำให้พลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายมากๆ คำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ ว่าแล้วถ้าเคยมีประวัติอาชญากรรม หรือว่าเคยต้องโทษมาก่อน จะยังสามารถลงสมัครได้อยู่หรือเปล่า ประเด็นนี้ต้องบอกว่ามีความละเอียดอ่อนพอสมควรเลยทีเดียวครับ สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ กฎหมายเนี่ยเขาขีดเส้นแบ่งไว้ที่ ห้า ปี ถ้าเคยต้องโทษจำคุกแล้วพ้นโทษออกมาเกิน ห้า ปีแล้ว อันนี้สมัครได้ครับ แต่ถ้ายังไม่ถึง ห้า ปีก็จะหมดสิทธิ์ทันที แต่จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือกรณีรอลงอาญา ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะถูกตีความว่าขาดคุณสมบัติไปแล้ว ดังนั้นถ้าใครที่อยู่ในเคสนี้อยู่ แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย หรือกกตโดยตรงเลยจะปลอดภัยที่สุดครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักที่เจอบ่อยเหมือนกันครับ โดยเฉพาะกับคนที่ต้องการจะสมัครตำแหน่งนายกอบต ก็คือเรื่องวุฒิการศึกษาที่บอกว่าเทียบเท่านี่แหละครับ หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะวุฒิที่เรามีเนี่ยมันจะใช้สมัครได้จริงหรือเปล่า ประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือคำว่าเทียบเท่าเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้ทันทีเสมอไป บางกรณีอาจจะต้องยื่นเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขารับรองการเทียบวุฒิให้ก่อน ซึ่งกระบวนการนี้อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าไม่แน่ใจเนี่ยต้องรีบไปจัดการตรวจสอบตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ อย่ารอช้าเด็ดขาด เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะเปลี่ยนจากเรื่องกฎเกณฑ์และก็ข้อควรระวังต่างๆ มาเป็นแผนการปฏิบัติที่จับต้องได้ เพื่อให้ทุกคนพร้อมที่สุดสำหรับวันรับสมัคร ลองไล่เช็คไปพร้อม ๆ กันเลยนะ ข้อแรกก็คือเรื่องพื้นฐานอย่างทะเบียนบ้านและก็อายุ ข้อ สอง คือการทบทวนประวัติของตัวเองอย่างละเอียดเลยครับ ว่ามีลักษณะต้องห้ามอะไรบ้างหรือเปล่า ข้อ สาม คือรวบรวมเอกสารสำคัญต่างๆ ให้ครบถ้วน และข้อสุดท้ายก็คือการวางแผนหาเสียงอย่างโปร่งใส แล้วก็ถูกกฎหมาย ทุกข้อที่ว่ามานี้คือสิ่งที่ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยครับ และคำถามสุดท้ายนี้ก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ เพราะความสำเร็จในการลงสมัครรับเลือกตั้งอบตเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความตั้งใจอย่างเดียวนะครับ แต่มันอยู่ที่การเตรียมตัวอย่างละเอียดรอบคอบ และการตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองอย่างถี่ถ้วน เพราะต้องบอกว่าทุกรายละเอียดนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งจริง ๆ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ตำนานอยากเล่าข่าวอยากคุย เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ ๆ นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันในตอนหน้า สวัสดีครับ